สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสวนบอนสีลูกอีสานอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็มีไม้สวยๆมาแบ่งเช่นเคยนะคะ จะเป็นราชาวดีสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็มีเดือนกรกฎามีหลวงปู่ทิมนะคะ ไซส์แบบฟอร์มใหญ่เลยนะคะ แล้วก็จะมีสองฝั่งโขงนะคะ สองฝั่งโขงก็จะมีเยอะหน่อย แล้วก็โปรโมชั่นวันนี้นะคะสำหรับเฉพาะคลิปนี้นะคะ ใครสั่งบอนสีต้นไหนนะคะ ก็จะได้ ของแถมเป็นนี่เลย จะเป็น นางรากสดนะคะ แต่ว่าไม่ป้ายเนาะ เป็นสีแดงๆแบบนี้ ถ้าป้ายก็จะ ราคาแพงนะคะ แต่พอดีน้องเขาไม่ป้ายบีก็เลยจะเอามาเป็นโปรโมชั่นแถมให้นะคะสำหรับ1บ้านตอน1คนต่อของแถม1อันนะคะ <laughs> ซื้อ2ต้นก็แถมแค่ต้นเดียวนะคะ เพราะว่าให้บ้านละ1ต้นนะคะสำหรับใครที่อุดหนุนบอนสีบีวันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นนางรากสดไม่ป้ายนะคะ นี่นะ แดงสวยดีนะ ไม่ป้ายก็สวยนะคะ เอาไปปลูกประดับนะคะ สวยดี นี่ อย่างเงี้ยแหละค่ะ บอนป้ายเห็นไหม มันทำยากกว่าจะทำออกมาแล้วป้ายเนาะ บางทีก็ <laughs> สงสาร เจ้าของสวนอยู่นะคะ ผ่าออกมาเยอะ แต่ว่าเนี่ย บีได้ไม่เยอะเลยอ่ะ พวกที่แบบว่า ป้ายสวยๆอ่ะ นอกนั้นก็เป็นสีแบบนี้นะคะ ก็เลยเอามาแถมให้นะคะสำหรับคนที่ซื้อบอนสีของบีวันนี้นะคะ ให้บ้านละ1คนต่อ1ต้นนะคะ1คนต่อ1ต้นนี่ มาที่ ตัวแรกนะคะ ที่เราจะมาปล่อยราคาถูกๆกันนะคะ ต้นนี้จะเป็นสองฝั่งโขงนะคะ สวยเลยเนาะ เดี๋ยวบีจะขึ้นต้นแม่ให้ชมนะ ต้นแม่ของบีสวยมากนะคะ อันนี้ เขาจะมีเม็ดสีแดงกับสีขาวนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ สองฝั่งโขงก็เคยมีลูกค้าถามอยากได้อยู่เนาะ ตอนนั้นบีก็มันไซส์มันยังไม่ใหญ่มาก บีก็เลยยังไม่ปล่อยเนาะตอนนี้ก็ไซส์โอเคแล้วนะคะ ปล่อยได้แล้ว เอาไปเปลี่ยนกระถาง8นิ้วได้เลยเนาะ แต่บางต้นก็ ขึ้น6ก็ได้นะคะ บางต้นแต่6มันก็จะล้นเนาะ บีว่าเอาเปลี่ยน8นิ้วเลยก็ได้นะคะ ต้นแรกเนี่ยสองฝั่งโขง บีให้ที่100นะคะ 100 บาทนะ สองฝั่งโขงนี่สวยนะคะ โตมายิ่งสวยเนาะ สีเขาจะชมพูหวานเลยนะคะ ยิ่งมีเม็ดด้วยยิ่งสวยนะคะ มีค่าจัดส่งเหมา60 บาทเช่นเดิมนะคะ สั่งกี่ต้นก็60 บาท แล้วก็เพิ่มเติมคือแถมนางรากสดไม่ป้ายให้บ้านละ1ต้นนะคะมาต้นที่2 ต้นที่2ก็สวย นี่นะคะ แต่ต้นที่2อ่ะ เหมือนเขาจะแบบ เม็ดเนี่ยค่ะ เม็ดเขาจะเข้มหน่อยเนาะ เพราะว่าสีพื้นเขายังไม่กัดเข้มเท่าไหร่นะ ต้นที่2เนี่ยบีขอที่ 80 บาทนะคะสำหรับ2ฝั่งโขงต้นที่2 80นะคะ ต้นที่3ก็ 80 บาทนะคะ เนี่ยใครชอบก็บอก ลำดับแล้วก็ ราคาเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับเบอร์โทรในการสั่งนะคะก็ 094-2414563 หรือว่าจะแอดไลน์ตรงหน้าจอก็ได้นะคะ ถ้าใครแอดไลน์ไม่เป็นก็โทรมาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวบีแอดไปหาเนาะ มาที่ต้นที่3 80 แล้วเนาะมาต้นที่4นะคะ ต้นที่4เนี่ยขอ 70 บาทนะคะ พอดีเขาต้นเล็กลงมาหน่อยนะคะ70 บาทนะคะสองฝั่งโขงต้นที่4ต้นที่5ได้2ต้นเลย แต่ว่ามันมีต้นเขียวต้นหนึ่งนะคะ ได้ 2 in 1 เลยนะคะ มีต้นเขียวต้นหนึ่งด้วย ต้นที่5เนี่ย ขอที่ราคา80 บาทนะคะ นี่ได้ต้นเขียวเอาไปทำเป็นฟอร์มกอก็ได้ มันก็จะเป็นสีชมพูสีเขียวปนๆกันไปนะคะ มาที่ต้นที่6นะคะ ต้นที่6ว้าว ฟอร์มสวยดีจัง ชมพูแป๊ดเลยนะคะ ต้นที่6เนี่ยขอที่70 บาทนะคะ ต้นที่7 70 บาทค่ะ ต้นที่8 70 บาทนะคะสองฝั่งโขงอยู่นะคะ ยังอยู่ที่สองฝั่งโขง ต้นสุดท้ายนะคะ ต้นที่9นะคะ ขอที่60 บาทเนาะต้นสุดท้ายมันจะเล็กกว่าเพื่อนนะคะนี่แต่ก็ไม่ได้เล็กมากนะคะ แต่บีแนะนำให้เอาไปอบก่อนนะ ถ้าเลี้ยงนอกตู้สำหรับบีอะถ้าไซส์เนี้ยเลี้ยงนอกตู้ มันยังเล็กอยู่นะบีแนะนำให้เอาไปอบสักประมาณเดือนครึ่งถึง2 เดือนค่อยเอาออกมาเลี้ยงนอกตู้นะคะ สำหรับไซส์ของสองฝั่งโขงเนาะ แต่ว่าไซส์เนี้ยค่ะที่เป็นหลวงปู่ทิมเนี่ยเลี้ยงนอกตู้ได้ไซส์ใหญ่แล้วนะคะ นี่หลวงปู่ทิมบีสวยนะคะ สวยมากหลวงปู่ทิมก็ได้ขายเรื่อยๆก็มีลูกค้าทักมาซื้อก็มีนะคะหลวงปู่ทิมที่จริงเปลี่ยนกระถาง 8-9 นิ้วได้แล้วนะแต่ว่าวีไม่ได้เปลี่ยนเนาะอันนี้ต้นที่1หลวงปู่ทิมฟอร์มใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะ เอาไปที่ราคา250 บาทนะคะ เนี่ยสวยมากนะคะ ให้ไปที่ราคา250 บาทนะคะ ต้นที่1ต้นที่2หลวงปู่ทิม นี่นะฟอร์มสวยมากนะคะเอาไปที่220 บาทนะคะสวยดูลาย หลวงปู่ทิมเป็นบอนที่กระดูกชัดสวยนะคะแล้วก็มีความด่างแบบนี้ด้วยขอบใบก็จะเป็นสีชมพูนะคะ สวยนะคะอยากให้เอฟนะใครแบบว่าสะสมตับเกจินะคะหลวงปู่ทิมเนี่ยเป็นตับเกจินะคะ นี่ 220 บาทนะคะ ต้นที่2ของหลวงปู่ทิมมาต่อกันที่เดือนกรกฎาเดือนกรกฎาก็จะมีแบ่ง ไซส์คือ สั่งเข้ามาได้เรื่อยๆนะบีมีพอมีจำนวนอยู่ก็ไม่ใช่ว่ามีแค่นี้นะคะ ใครที่อยากสั่งเพิ่มเนาะสำหรับ เนี่ยเดือนกรกฎาบีก็จะหามาให้นะคะ แต่ไซส์เนี้ยสำหรับกระถางที่1ของเดือนกรกฎานะคะ ไซส์นี้บีขอที่ราคา130 บาทนะคะ นี่ได้ของแถมด้วยเป็น นางรักสดไม่ป้ายนะพอดีไม้เซลฟี่บีแบตเขาจะหมดนะมันเหมือนแบบว่าเอียงเอียงซ้ายเอียงขวายังไงไม่รู้ <laughs> มาต้นที่2ต้นที่2ฟอร์มใหญ่สวยแบบนี้เลยดูสิ ต้นที่2เนี่ย150 บาทนะเอา140 บาทก็พอค่ะ140 บาทนะสำหรับต้นที่2เนาะเดือนกรกฎาฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะเอาไปเปลี่ยนกระถาง8นิ้วเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะฟอร์มเนี้ย140 บาทเนี่ยเลี้ยงนอกตู้ได้ อันนี้ก็ มันก็เลี้ยงได้อยู่ต้นนี้ก็พอเลี้ยงได้อยู่แต่อาจจะโตช้าหน่อยเนาะมันยังโตไม่ใหญ่เท่าต้นนั้นนะคะ โอเค แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นราชาวดีค่ะต้นนี้นะคะบีก็เคย ปล่อยไปหลายเดือนที่แล้วแล้วค่ะตอนนี้มันก็ไซส์ใหญ่แล้วเนาะตอนนั้นมันยังไซส์เล็กอยู่แต่วันนี้เอามาให้เป็นราคาโปรนะคะต้นนี้อาจจะด่างประมาณนี้นะคะสวยนะคะราชาวดีก็จะเป็นลายปลาคาร์ฟนะคะเหมือนต้นแม่เขาเดี๋ยวบีจะขึ้นต้นแม่ให้ชมอันนี้ก็จะลายประมาณนี้นะคะแต่ละต้นก็อาจจะลายไม่ค่อยเหมือนกันหรอกค่ะแต่ว่ามันก็จะออกลายประมาณนี้นะคะ ต้นนี้บีให้ที่ราคา250 บาทนะคะสำหรับราชาวดีที่จริงเอาไปเปลี่ยน8นิ้วได้เลยนะนี้มันอยู่4แต่เดี๋ยวบีจะแพ็คครอบใส่วางในกระถาง6นิ้วให้นะคะแต่ไม่ได้ใส่ดินให้นะ วางครอบลงไปเนาะเผื่อใครอยากเอาไปเปลี่ยนหรือว่าจะไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8นิ้วเองก็ได้นะคะแต่บีจะวางในกระถาง6นิ้วไปให้นะคะแล้วก็ยัดหนังสือพิมพ์รอบข้างนะคะเพราะว่าถ้าบีเปลี่ยนให้อ่ะมันไม่ดีเนาะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเปลี่ยนปุ๊บแล้วแบบมันไปกระทบรากเดี๋ยวมันจะไปเฉานะคะก็ให้เอาไปเปลี่ยนเอานะคะ นี่นะต้นแรกก็คือ250 บาทราชาวดี มาที่ต้นที่2ใหญ่ขึ้นมาอีกฟอร์มสวยขึ้นมาอีกนี่นะ สวยมากนะคะ <laughs> ข้างหลังรกนิดนึงนะคะเตรียมตัว ผ่าบอนเย็นนี้นะคะลมมาอีกแล้ว <laughs> ขออภัยด้วยนะคะถ้าลมเข้าโทรศัพท์เนาะ ต้นที่2ลายแบบ ลายสวยหวานมากนะคะ ลายสวยหวานมากนี่ให้ดู ประมาณนี้นะคะใบดกเลยเนาะต้นที่2ต้นที่2บีขอที่ราคา 490 บาทนะคะ เพราะว่ามันต้นใหญ่นะ ที่จริงเปลี่ยน 9 นิ้วได้เลยอะดู ไปเปลี่ยน 9 นิ้วได้เลยนะคะ ราชาวดี ต้นที่ 3 นะคะ ต้นนี้สวยเลยบอกเลยว่าสวยมากนะคะ ต้นนี้นี่มันจะมีด่างมาแบบนี้แล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ต้นนี้บีขอที่ราคา 420 บาทนะคะสำหรับกระถางที่ 3 นี่เอาไปเปลี่ยน 9 นิ้วได้เลยนะคะไซส์ใหญ่มากเหมือนเดิมแหละเดี๋ยวบีจะแพ็คใส่กระถาง 6 นิ้วแล้วก็ไปเปลี่ยนเอาเนาะไปเปลี่ยน 9 นิ้วนะคะ แต่ว่าที่แพ็ค 6 นิ้วก็คือมันถึงจะห่อได้ถ้า 4 นิ้วเนี่ย มันจะห่อลำบากนิดนึงบีก็เลยจะแพ็คครอบไปนะในกระถาง 6 นิ้วนะคะ ก็ไปเปลี่ยนเป็น 9 นิ้วเอาสวยนะ ต้นนี้สวยมากลายนี้ยิ่งสวยเนาะ 420 บาทนะคะ ต้นที่ 3 อยากให้ F นะคะ ช่วย BF หน่อยเนาะเอาไปเลี้ยงด้วยกันไม่งั้นบีจะได้แบบปลูกเองหมดนะเนี่ย <laughs> ไม่มีพื้นที่แล้วค่ะ ก็เลยแบบว่าเอามาปล่อยให้นะคะ อ่ะต้นที่ 4 ต้นนี้สวยมาก สวยหวานเลยดูลายนะคะ ต้นที่ 4 แบบลายสวยเลยนะคะนี่ ต้นที่ 4 เนี่ยมีด่างเขียวแบบนี้ด้วยนะคะ นี่นะ ประมาณนี้นะคะ ฟอร์มนี่นะน่ารักน่ารักนะคะ ต้นนี้จะออกเป็นฟอร์มพุ่มๆนิดนึงนะคะ 440 บาทนะคะ นี่นะคะสวยมากนะคะ อยากให้เราเอาไปต้นนี้มันน่ารักดีนะคะ ดูลายเขา มาที่ต้นสุดท้าย ต้นสุดท้ายจะเป็นต้นนี้ด่างเยอะกว่าเพื่อนเลยเนี่ยประมาณนี้เลยนะคะ สวยมากเนี่ย มีสีเขียวเข้าด้วย แต่ใบนี้เหมือนจะทิ้งใบอยู่ เพราะว่ามันเริ่มเฉาแล้วนะคะสำหรับใบเบี้ย นี่นะ ลายแบบ ต้นนี้คือต้องขายแพงอยู่แล้วนะคะ ขายถูกไม่ได้เลยเนี่ย ใบล่าสุดก็สวย ต้นนี้แบบก๊อปปี้แม่มาเลยนะคะ สวยมาก ราชาวดีต้นที่ 5 ต้นสุดท้ายนะคะ บีขอที่ราคา 580 บาทนะคะ ใครชอบก็ใครพอไหวนะคะ ก็ F มาได้เลยเนาะ เพราะว่าต้นนี้สวยจริงๆนะ ดูลายเขาแบบโหลายไม่ซ้ำกันเลยอะสำหรับต้นที่ 5 นะ ก็จะมีราคานิดนึงนะคะ ใคร มีทุนก็ F ได้เลยค่ะ 580 บาทนะคะสำหรับต้นที่ 5 ของราชาวดีนะคะ สวยนี่ ส่วนของแถมก็จะได้เป็นนางรากสดไม่ป้ายนะคะ เห็นไหมคะ กว่าจะได้สวยๆไปป้ายเนี่ยไม่ใช่ทำง่ายนะคะบอน ก็ แถมให้ไปคนละ1ต้นนะคะ นางรากสดไม่ป้าย สำหรับวันนี้นะคะบอนสีลูกอีสานก็มีบอนมาแบ่งประมาณนี้นะคะ ฝากอุดหนุนบีด้วยนะคะ ราคาไม่แพงเนาะหลักสิบหลักร้อยก็มีนะคะ ใคร อยากสั่งก็โทรมาได้ที่เบอร์ 094-2414563 หรือว่าจะแอดไลน์ตรงหน้าจอ ใครอยากได้ปลายทางบีก็ขออภัยนะคะ เพราะว่าบีไม่ได้ทำปลายทางเลยบีจะเป็นระบบโอนเงิน แล้วก็ส่งให้ทางไปรษณีย์นะคะ 1-2 วันได้รับของค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ